คือเราไปแสดงที่วัด เกาะยายหนูในสัญญาเราเนี่ยเราระบุว่าเจ้าภาพก็จะต้อง จ่ายค่าลิเกเนี่ยภายใน4 ทุ่มอะไรเงี้ยครับก็ ระหว่างนั้นเราก็มีการแบบ โทรแจ้งเจ้าภาพว่าจะมา จ่ายค่าลิเกกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็แสดงไปแสดงอะไรเงี้ยครับจนลิเกเลิกแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ระหว่างที่ลิเกแสดงอยู่เนี่ยทาง พี่ไอซ์แล้วก็พี่เฮนก็มีการแบบไปถามไปพูดคุยกับเจ้าอาวาสแล้วก็พูดคุยกับคณะกรรมการอะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันก็เป็นงานกฐินของทางวัดนะครับก็เขาก็บอกว่า ตอนนี้ยังติดต่อเจ้าภาพไม่ได้นะครับแต่ว่าทางวัดก็แล้วก็มีเงินสำรองไว้ก็เป็นเงินที่เก็บจากเก้าอี้หน้างานนี่แหละครับได้68,000 68,000เท่าไหร่เนี่ยแหละครับก็แต่ว่าทางกรรมการเขาก็เหมือนจ่ายเพื่อปิดเป็น 70,000อะไรเงี้ยครับก็ตอนแรกก็ทางวัดก็เอาเงิน 70,000นะครับให้ทางคณะมาอะไรเงี้ยพอลิเกเลิกแล้วก็โทรคุยกับคุณแม่อยู่ตลอดว่าเอ้ยยังไงดีแต่ว่าทางพี่เขยแบงค์นะครับก็โทรหาเจ้าภาพอยู่เรื่อยๆเขาก็รับสายตลอดนะคือติดต่อไม่ได้ ไม่ใช่ว่าติดต่อไม่ได้นะครับเขาก็บอกว่ารอแบบให้รอเวลาอะไรเงี้ยเขากำลังแบบ กำลังจะจัดการให้คุณแม่พี่เฮนอะไรกับแบงค์ก็เลยคุยกันว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเงิน 70,000ที่ทางวัดสำรองให้มาเนี่ยเพราะว่า ค่าเครื่องปั่น ทางเจ้าภาพก็ยังไม่ได้จัดการ ก็คือเหมือนเอาง่ายๆทุกอย่างเป็นเหมือนว่าถ้าทางเจ้าภาพไม่ได้มาเคลียร์ก็จะต้องเป็นทางวัดที่จะต้องจัดการอะไรเงี้ยใช่ซึ่งมันก็เป็นรายจ่ายที่ทางวัดก็ไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนเพราะว่าทางเจ้าภาพก็เสนอตัวเป็นเจ้าภาพอะไรเงี้ยแบงก์ก็เข้าใจตรงนี้เราก็เลยคุยกันว่างั้นเงิน 70,000 ตรงเนี้ยเราเอาไปคืนวัดแล้วก็ ชวนลิเกในทีมงานนะครับเราก็ช่วยกันเรี่ยไรทำบุญกฐินถวายกับทางวัดไปด้วยก็ต้องขอบคุณในน้ำใจของทีมงานศรรามน้ำเพชรด้วยที่เข้าใจในเหตุการณ์ตรงนี้ทางคณะเจ้าภาพก็ยังบอกว่า ให้รอวันที่เขาจะ เคลียร์เงินตรงนี้อะไรเงี้ยครับแต่เราก็จะขออนุญาต ดำเนินคดีตามกฎหมายเพราะว่าเราก็มีการทำสัญญาเราให้ตรงนี้เป็นเคสตัวอย่าง มันก็เป็นจุดประสงค์ที่ดีครับที่ทางคณะเจ้าภาพ
เขาจ่ายล่วงหน้าไปเท่าไหร่
เขา
เขาจ่ายล่วงหน้ามาให้เราเท่าไหร่
มาจำมา 10,000 ครับมาจำมา 10,000 ก็ เหลืออีกประมาณ ก็หลักแสนนะครับใช่ครับแต่เขามาจำมาแค่10,000 เดียวอะไรเงี้ยใช่เขาก็คงมีจิตศรัทธาอยากจะหาลิเกมาถวายให้กับวัดนะครับแต่ว่ามันคงเกิดอุบัติเหตุจริงๆก็คงแบบ เลยไม่สามารถที่จะมาเคลียร์ค่าลิเกตรงนี้ได้แล้ว แบงก์ก็เลยอยากให้ตรงนี้เป็นเคสตัวอย่างนะครับเรียนเจ้าภาพที่จะจัดงานถ้าเกิดว่า ติดขัดตรงไหนอะไรยังไงเนี่ยอยากให้ตัดสินใจให้เร็วกว่านี้เพราะว่าถ้าหากว่ามีการแจ้งล่วงหน้าสัก 2-3 วันอะไรอย่างเงี้ยครับเราอาจจะ ยกเลิกแล้วก็ทางคณะเราก็อาจจะได้มีโอกาสมีงานใหม่ๆเข้ามาเบื้องต้นให้รอวันที่10ครับให้รอวันที่10เขาก็จะเคลียร์จะพยายามเคลียร์ภายในวันที่10นี้อะไรเงี้ยเรา รับจ้างแล้วก็อยากได้ค่าจ้างแบบ ตามสัญญาที่ได้ระบุไว้ครับแต่พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็เสียกำลังใจเหมือนกันนะครับก็เลยแบบว่า ไม่รู้จะทำยังไงดีเลยกับเหตุการณ์ตรงนี้อะไรเงี้ยแล้วก็แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือถือเป็นโอกาสที่ดีที่คณะศรรามน้ำเพชรได้ร่วมทำบุญกับทางวัดตรงนี้ ใช่ครับทำบุญกฐิน